วิบูลลักษณ์ ใครมาก็ต้องได้มาข้ามสะพานตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็คงที่ไม่ได้ข้ามไปไกลหรอกค่ะ เพราะว่ามาคนเดียว ก็ได้อยู่แค่นี้นี่ก็ นู่นก็เป็นเรือนกลางน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ก็เดินอ้อมไปข้างหลัง ก็จะเจอ เดี๋ยวไปอ่านป้ายก่อนก็ นี่ก็เป็นครั้งแรกคือกันค่ะ ที่มาอยู่ตรง ที่มาทำ ที่มาถ่ายตรงนี้ค่ะ เพราะว่าปกติก็ทำงานอยู่อำเภอพิมายก็ไม่ค่อยได้มา ก็ได้ไปแค่ตรงไทรงาม แต่ว่าไม่ได้อ้อมมาข้างหลังแบบนี้สักที ก็ชมไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สุขปราสาทพิมายค่ะ ก็ตรงข้างหน้าสุขปราสาทก็จะมีประวัติคร่าวๆให้เราได้อ่าน พอเป็นสังเขปค่ะ แล้วก็มีแผนที่ของอำเภอพิมายจุดสำคัญสำคัญว่าอยู่ตรงไหน นี่ก็จะเป็นศาลากลางน้ำ ข้างในศาลากลางน้ำ ก็จะเป็นไอ้เขาทำ มี เดี๋ยวเดินไปถึงตรงป้ายก่อนว่าเขามีป้ายบรรยายถึงอะไรเนาะ ตรงศาลานี่ก็มีทางออกสองทาง เดินไปเรื่อยๆค่ะ พื้นที่ก็กว้างอยู่ไทรงามค่ะ แล้วก็ได้ชมธรรมชาติกันแบบเต็มๆเลย อ๋อ เขาก็กล่าวถึงประวัติของไทรงามว่าเป็นมายังไงนี่แหละค่ะ นี่ก็เดินออกทางนี้ได้เลยค่ะ สะพานอีกฝั่งหนึ่ง ที่เชื่อมต่อกันมองไปด้านไกลก็จะเป็นแบบ เป็นซุ้ม เป็นเขาเรียกว่าอะไรเฮ้อ เป็นซุ้มของไทรงามนะคะ เป็นแอ่งของไทรงาม เดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้วเนาะ วันเนี้ยมาแต่เช้าของร้านขายของเขาก็ยังไม่ทันได้เปิดค่ะ เงียบเพราะว่าไปแต่เช้าโพด บางร้านเขาก็เปิดแล้ว ก็จะมาถึงจุดเช็คอิน ของไทรงามเหมือนแบบตรงนี้จะแบบมองเห็น บริเวณรอบๆของไทรงามเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครมาก็ต้องได้มาเช็คอินตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นจุดปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยนกด้วยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็มีที่ไว้ให้เราซื้อขนมปังปล่อยให้ปลากินด้วยค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านอาหารเนาะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวเด้อค่ะ อยู่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งเลยแหละค่ะ ของอำเภอพิมาย เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูปราสาทหินพิมายกันค่ะว่า มันจะสวยงามขนาดไหน รอชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ